สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์นะครับเป็นรถสองจังหวะนะครับผม เทน่านะครับผม คันนี้ก็ เป็น ตัวรุ่นเก่านะครับผมน็อตถ่ายมันเครื่องก็จะอยู่ใต้ปากฉลามนะครับ เราก็ถอดปากฉลามออกนิดหน่อยนะครับผมดึงลงมานะครับ จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับผม ตรงบริเวณนี้นะครับ จะมืดไปหน่อยนะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับผม เราก็ใช้พวกไอ้เจ้าตัวทียาวๆนะครับ ล้วงเข้าไปนะครับผม นี่นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เราหมุนมาด้าน ซ้ายมือนะครับผม กดลงไปนะครับผม เตรียมถาดรองไว้ ก็เป็นตัวทียาวนะครับมันถึงจะคล่องนะครับผม ถ้าเป็นพวกสั้นๆจะติดบริเวณแถวนี้นะครับ คันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายมาสี่ปีแล้วนะครับผม น็อตก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่องก็ ดูจากสภาพก็ ยังไม่ดำนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำมันในห้องเกียร์เฉยๆนะครับ มันไม่ได้เอาไปเผาไหม้เหมือนเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับผม ตัวนี้ผมก็ใช้ เป็นเบอร์สี่สิบนะครับผม เป็น มันเครื่องเบนซินสี่จังหวะนะครับเอาไปใช้กับ ห้องเกียร์สองจังหวะได้ครับไม่มีปัญหาเป็นเกรดรวมนะครับผม ความจุก็ประมาณ ลิตรหนึ่งนะครับผม เติมหนึ่งลิตรพอดีนะครับเพราะว่า ปกติแล้วมันจะ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสอง ครับครับแต่ว่าเราใช้ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้นะครับไม่ต้องไปเติมเยอะเดี๋ยวมันจะควันนะครับ น้ำมันเครื่องจะไปท่วมซีลข้อเหวี่ยง ตัวนี้ก็จะเป็นรู เช็คน้ำมันเครื่องนะครับเป็นรูที่เราเติมเข้าไปแล้ว ก็ให้มันไหลออกรูนี้พอดีนะครับผม ครับ เรียบร้อยครับปิดแอ่งนะครับผมคราวนี้ ก็ขันพอตึงๆมือนะครับ ถ้าขันแน่นไอ ชุดแข็งจะมีปัญหาเพราะว่าพวกนี้มัน ถูกโดนช่วงช่วงจังหวะมัน มันจะบางนะครับตัวแข็งนะครับ เคยเจอเลยนะครับคนที่ใช้กำลังขัน แรงๆนะครับผม แข็งลาวนะครับน้ำมันเครื่องรั่ว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรา เอากรวยมาเติมกันนะครับ คันนี้ก็เก็บงานทำสีใหม่นะครับผม ก็เป็นใช้เบอร์นิ้วเหนียวไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ใสมาก น่าจะมีควันเพราะว่าซีลข้อเหวี่ยง พวกนี้อายุนานหลายปีเสื่อมสภาพ ถ้าเติมเหลวเกินไปก็ ซึมเข้าห้องเผาไหม้ทำให้เกิดควันขาวนะครับ ครับ เราก็เลยเลือกใช้เอาเจ้าเป็นเหนียวที่สุดนะครับผม ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ